ไป
พอดี
ไปกันเลย
กูไปกู
อันนี้อันนี้
ได้ค่ะ
แต่หนูอย่าเลื่อนมากนะ
ได้ค่ะ
มันจะหักเลยพี่น้องลูก
อ่า
จบ
เอาได้ได้ได้เลย
ขอบคุณค่ะ
สามสองหนึ่งค่ะคนกลัวผีเล่นหนังผีมันรู้สึกไงบ้างคะพี่
คือหนูรู้สึกว่าในกองถ่ายบรรยากาศมันคงไม่น่ากลัวหรอก
เออ
เออเราคิดอย่างนี้เพราะดูจากเพื่อนเพื่อนร่วม cast แล้วก็ทีมงานเราทุกคนดูแบบสนุกสนานกันมากแล้วก็จริงๆก็ได้ไปดู location มาแล้ววันนี้ก็เห็นแล้วแหละว่าเฮ้ยจริงๆมันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นแต่เวลาเขาเล่าเรื่องอ่ะมันฟังดูน่ากลัว
เออ
คือจริงๆถามว่าเป็นคนกลัวไหมก็ กลัวแต่ก็ไม่กลัวในเวลาเดียวกันแต่ก็ไม่รับรู้ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนที่เราไปบวงสรวงคือตอนเช้าใช่ไหมคะแต่ว่าถ่ายทำอาจจะเป็นตอนกลางคืนหรือเปล่า
ใช่ค่ะ อ๋อมีมีคิว night ค่ะแต่ว่าก็ก็ไม่อยู่คนเดียว
<laughs> เออเรามีการเตรียมตัวยังไงบ้างคะหลังจากที่มีการติดต่อมา
ค่ะก็ก็ทำการบ้านบทแหละก็แบบทำตัวละครแล้วก็คอยคอยคุยกับพี่พิงค่ะว่าพี่พิงคิดเห็นยังไงกับตัวละครตัวนี้เราคิดเห็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เห็นเรื่องนี้พี่ก้าวก็แบบเหมือน
ว่า ใช่เป็น
เขาเรียกว่าอะไรแนะนำไม่เออเป็น
เหตุผลหนึ่งที่ทำให้เลือก
ใช่เป็นคนเป็นคนเชียร์ใช่ค่ะ
คนแนะนำมา เออเป็นยังไงบ้างก็เชียร์
เขาเชียร์ยังไงอ่ะ
เขาเชียร์ยังไงแล้วก็คือเอาตรงๆคือเราก็แบบเหมือนเราเคยดูหนังพี่พิงแต่เราก็ไม่เคยทำงานกับพี่พิงอะเนาะเราก็ถามว่าเอ้ยทำงานกับพี่พิงเป็นยังไงแล้วก้าวเขาก็บอกว่าเอ้ยเขาชอบมากแล้วเขาก็เชียร์นะเพราะว่าเป็นคนแบบพี่พิงเป็นผู้กำกับคนหนึ่งที่ทำงานด้วยเรารู้สึกสบายใจเราก็สนุก ใช่แล้วพอเราเคยดูหนังเขาแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยโอเคถ้า ก้าวยืนยันมาแบบนี้เราก็รู้สึกว่าเป็นโอกาสที่ดีเพราะว่าตอนที่เขาเล่าเรื่องให้ฟังเราก็รู้สึกว่าเรามันก็น่าเล่นนะตอนนั้นก็จะตัดสินใจไปประมาณแบบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วแหละแต่ว่าพอก้าวพูดเราก็อ้าวโอเคงั้นก็เล่นละกันอะไรเงี้ย
เออ
เหมือนเหมือนก้าวก็ช่วยในการตัดสินใจในการรับเล่นเรื่องนี้ด้วยไหมคะพี่
ไม่ได้ช่วยตัดสินใจแต่เป็นเอาเป็นว่ามีผลในการที่วีเอาเอาความเห็นมาตัดสินใจร่วมละกันใช่
อืม เรามีจินตนาการไหมคะถ้าสมมติว่ามันหลอนจนถึงขั้นไหนเราถึงจะไม่ไหวพี่
อ๋อไม่คือเอาสุดท้ายเลยนะมันก็อยู่ที่บทแหละถ้าบทมันสนุกอะคือก็เราเราก็คงอยากเป็นส่วนหนึ่งของโปรเจกต์นั้นๆเพราะเพราะมันอยู่ที่บทจริงๆใช่
ได้อ่านบทแล้วใช่ไหมคะ
ได้อ่านแล้วค่ะ
เรามีพกของของของถัง
ไม่มี
การเล่นเป็นผีนี่มันยากไหมคะคิดว่า
<laughs> ค่ะเราไม่ได้บอกนี่ว่าเราเล่นเป็นผีเราไม่ได้บอก
เออ
แต่เขาบอกเสียงมาลีมาก่อนไงมันมากับเสียงไงแต่บีเป็นนักร้องก็เอ้ย
เลย ค่ะ
เอออาจจะคนนี้หรือ
โยงกันได้ไหม
เอ๊ะ
เปล่า
อะไรเงี้ย
ไม่รู้เหมือนกันค่ะต้องไปรอติดตาม
เออ
เพราะหลายๆคน
ค่ะตอนนี้ยังไม่ได้ถ่ายแต่แต่เดี๋ยวต้องรอดูใช่
หลายๆคนเดาค่ะว่าน่าจะเป็นผู้หญิงที่เป็นผีซึ่งมีผู้หญิงแค่คนเดียวในวันนี้
ไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้ใช่ไหมคะ
อาจจะมีตัวละครลับหรือเปล่า
เออ
พี่ค่ะอย่างเรื่องของความเชื่อวีเชื่อขนาดไหนคะเรื่องของความลี้ลับความเชื่อเรื่องมูหรืออะไรอย่างเงี้ยในการถ่ายทำส่วนตัววีเอง
มันไม่มีความเห็นนะคือมันเหมือนแบบมันมี moment ที่เราก็รู้สึกว่าเอ้ยเราไม่รู้จริงๆจน เชื่อก็ได้อะเพราะเราไม่รู้อะเพราะเราก็กลัวไว้ก่อน safe ดีกว่าแต่ในเวลาเดียวกันเราก็ไม่เชื่อเพราะว่า
อืม
บ้านเราก็เป็นแบบบ้านวิทยาศาสตร์มากมันก็เลยทำให้เราแบบ เราควรจะเชื่ออะไรดี แต่ก็ก็กลัวไว้ก่อนละกันจะได้ไม่ซวยทีหลังอะไรอย่างเงี้ยเออใช่
เคยเจอไหมคะ
ก็ไม่ได้ลบหลู่
ใช่ไม่ได้ลบหลู่ถ้าเราคิดดีทำดีไม่มีใครทำเราไม่มีใครทำอะไรเราได้ค่ะ
เออโอเคค่ะมาเรื่องราวน่ารักน่ารัก
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างกลับมาจาก
ดูแสงเหนือ
อ๋อใช่ค่ะกลับมา
เราแสงเหนือ
เดี๋ยวเดี๋ยวแบบแป๊บนึงก่อนจะไปขอฝากด้วยนะคะ
อ่า
บุปผาราตรีมาลีรัตติกาลค่ะ
เออจะได้ดูภายในปีนี้ไหมคะ
ไม่รู้ค่ะรอพ่วงกับตอบแล้วกันค่ะ
เออ
อ่ะกลับมาแสงเหนือได้เลยค่ะ
อ่ะเป็นยังไงบ้างทริปแสงเหนือพี่บีค่ะ
แสงที่แสงเหนือหนาวมากค่ะ
แต่เหมือนว่า
อืม
ใช่
อบอุ่นมากนะคะไปทางครอบครัวเลย
ว้ายก็ก็อบอุ่นประมาณหนึ่ง
<laughs> ทริปนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงคะ
ค่ะ ค่ะทีมนี้ก็จริง ๆก็คือ ก็คุยกับก้าวแหละแล้วก็รู้สึกว่าแม่ๆของพวกเราสองคนคือเขาก็เป็นความฝันของเขาที่เขาอยากจะเห็นแสงเหนือ
อ๋อ
แล้วพอยิ่งรู้ว่าแบบปีนี้มันเป็นแบบปีที่แบบแสงเหนือมันรุนแรงและเห็นชัดง่ายอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยมันก็เป็นโอกาสดีที่จะพาแม่ๆไปเที่ยว
ทริปนี้นานไหมคะนานไหมคะ
เตรียมใจไหมครับ
ไปไว้นานไหม
ไปถึงการ plan การอะไรอย่างเงี้ยนาน
ก็ไม่ได้นานมากค่ะก็แต่ว่าก็ก็ล่วงหน้าหลายเดือนอยู่ใช่
เตรียมใจไปฝ่าอะไรต่างๆยังไงบ้างคะทั้งคุณแม่เองแล้วก็เราอืม
กว่าจะไปจะไปถึงจุดที่ดูได้
อะไรนะคะ
มันยากไหมกว่าจะไปถึงจุดที่ได้ดูแสงเหนือ
ทั้งอากาศหนาวอะไรต่าง
เพราะแล้วมันไปหลาย
ต้องรอไหมต้อง
ไม่ไม่
คน
รอ
ยากไม่ยากหรอกเพราะว่าเราเราไปกับแม่อะเราก็ไม่อยากเอาแม่ไปลำบากอะไรเงี้ยเออเราก็
ๆอ๋อคิดดูแล้ว
เราก็หาวิธีที่มันแบบเอ้ยสบายสบายไม่เหนื่อยเกินไปสำหรับแม่แม่เราด้วย แล้วก็ยังสนุกได้ได้ถือว่าผจญภัยอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็ได้ไปดูแสงเหนือดูปลาวาฬอะไรเงี้ยค่ะใช่
จะเตรียมใจไหมว่าบางคนไปแล้วผิดหวังไม่มีโอกาสได้ดูมันไม่มาอะไรเงี้ย
คือก็ก็บอกก็บอกไว้ว่ามันหลายคนเขาไปกันเป็นสิบครั้งนะกว่าเขาจะได้เห็นมันก็แล้วแต่ดวงนะอะไรเงี้ยก็ก็คุยกันไว้แล้ว
เออ
แต่สุดท้ายแบบดวงเข้าข้างเรา
เออคุณแม่ว่ายังไงบ้างคะ reaction ที่เราเห็นคุณแม่เองแล้วก็คุณแม่ของ
คือพอเราเห็นแม่แบบพอเห็นแม่แม่มีความสุขเราก็มีความสุขอะค่ะ เพราะว่าแบบตอนที่เห็นแสงเหนือแบบคือต้องปิดเสียงวิดีโอออกไปอะเพราะมีแต่เสียงแม่แบบว้าว สุดยอดมากอะไรอย่างเงี้ยตลอดเวลาจนเลยรู้สึกว่าเอ้ยปิดเสียงละกัน
แม่ติดใจไหมคะ
ค่ะ ค่ะแม่ประทับใจค่ะ
อ่
ประทับใจ
ใช่ค่ะ
า
หลายคนก็
แต่ทริปนี้หลายคนก็ลุ้นข่าวดีนะเพราะว่าไปกันทั้งครอบครัว
ครอบครัว
ไม่ทางครอบครัวพ่อวีกับน้องชายวีไม่ได้ไปด้วย
อ่าแต่ว่ามีสักขีพยานของแต่ละครอบครัว
แล้วบรรยากาศมันก็ให้ไง
คือ คือเป็นครั้งแรกเลยไหมว่าที่ได้ไปกันแบบ
บ้าน
สองแม่พา
อืม
ใช่เป็นครั้งแรกที่ไปกันแบบสองแม่สองลูกใช่ค่ะ
แต่คนก็ไปจับเห็นว่าเอ้ยบางรูปที่แบบถ่ายรูปใกล้ๆชิดกันหรือว่าจะเป็น moment นั้นหรือเปล่า
มันมีภาพคู่หลายคนลุ้นว่าเป็นข่าวดีแล้วภาพนั้นน่ะที่
ไม่
อืม
แบบใกล้ชิดกัน
เออหลายคนก็ทักมาเหมือนกันว่าเอ้ยจังหวะนี้ต้องแบบ say yes แล้วนะอะไรอ่ะแต่ยังค่ะยังค่ะทริปนี้ถือว่าเป็นแบบทริปทำคะแนนอะไรอย่างเงี้ยเออใช่
เออ เออ
แล้วเขาทำคะแนนยังไงบ้างคะพี่ก้าวทำคะแนนยังไงบ้างดูแลดีไหมคะ
ค่ะ ดูแลดีค่ะ
เออ
กระเป๋าคอยยกให้ออกจากรถเป็นผู้ชายคนเดียวไงก็อ่าโอเคอะไรอย่างงี้ช่วยกันค่ะใช่
เออ เพราะมีบาง มีบางรูปที่แบบโอ๊ยพี่ก้าวไม่ได้ใส่ถุงมืออาจจะแบบมันจะถนัดในการจับแหวนมาสวมมันอันนี้หรือเปล่า
ไม่ไม่มีค่ะ เอาเป็นว่ายังไม่มีแน่นอนค่ะถ้า
คุณแม่เรา
ยังไม่มี
กลับมาคุณแม่เรามีคอมเมนต์ยังไงบ้างคะกับเก้าแบบว่ายิ่งชอบมากขึ้น
ค่ะ เขาเขาก็ประทับใจใช่
เออเราได้บอกพี่ก้าวหรือยังคะว่าความประทับใจคุณแม่ประทับใจมากอะไรอย่างเงี้ย
หนูว่าก้าวดูออกเพราะว่าแม่เขาก็ชมตั้งแต่ที่แบบที่ทริปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ชมต่อหน้าก้าวเลย
ใช่ค่ะแม่เป็นคนไม่เก็บอาการเท่าไหร่
ชมชมว่าอะไรชมว่าอะไรบ้างคะเล่าให้ฟังได้ไหม
อะไรนะคะ
ชมว่าอะไรบ้างคะ
บอกว่าแบบเออก้าวเป็นเด็กน่ารักเป็นคนน่ารักอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนเขาก็พูดว่าพวกเธอสองคนนี่เข้ากันมากเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่
แล้วมันใกล้หรือยังคะ
เออ
ใกล้หรือยัง
ใกล้อะไรนะคะ
ใกล้ข่าวดี
ใกล้หรือยัง
อ๋อไม่รู้ไม่รู้ค่ะไม่ค่ะยังยังค่ะ
หรือยัง
แล้วทางแม่แม่มีการถามว่าไงคะเนี่ยเรื่องนี้
ยัง
เรื่องอะไรต่าง
ไม่อยากตอบเรื่องนี้เลยอ่ะ
เออ
ๆไม่อยากตอบเรื่องนี้
มันยังมันยังไม่ถึงเวลาเดี๋ยวเห็นแล้วจะรู้เองจริงๆใช่
แต่จริงๆแล้วทั้งสองครอบครัวมีการคุยกันไหมคะตัววีเองกับก้าวเองมีการคุยกันบ้างไหมคะกับเรื่อง ข่าวดีหรือ plan อะไรอย่างนี้พี่ก้าว
คือหนูขอพูดได้ไหมว่าครั้งที่แล้วพอหนูตอบไปว่าเอ้ยหนูเคยแบบมันก็เป็นเรื่องอนาคตที่เราได้คุยกันบ้างอะไรอย่างเงี้ย มันมีไปเขียนเป็นข่าวนู่นนี่นั่นแล้วหนูก็รู้สึกว่าเฮ้ยเธอฉันก็ยังไม่ได้อยากเล่าขนาดนั้นเรื่องนี้มันก็ส่วนตัวอยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือเอาจริงๆก็แบบมันก็เป็นเรื่องของอนาคตที่ต้องที่ต้องรอดูกันไปแหละซึ่งณตอนเนี้ยยังไม่มีค่ะ
แล้วจุดโฟกัสคืออะไรคะตอนนี้
จุดโฟกัสก็คือทำงานทำงานแล้วก็แบบรู้สึกว่าเป็นการแบบคอยดูแลเอาใจใส่แล้วแบบโฟกัสที่ความรักแหละใช่แต่ว่ามันอาจจะยังไม่ได้ถึงเวลาตรงนั้นเพราะเราก็ยังอยากทำงานอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแปลว่าทั้งสองคนก็ต้องพิสูจน์กันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงจุดนั้นถูกไหมคะ
มันถ้ามันถึงเวลาเดี๋ยวมันก็ถึงเองใช่เธอไปถามผู้ชายสิมาถามอะไรผู้หญิง
ผู้ชายไม่ออกงานไง
ไม่รู้
อืม
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็น happy ทั้งสองคนทั้งสอง ฝ่าย
happy happy ค่ะแม่แม่แม่ happy ลูกๆก็ happy ใช่
จะมีทริปต่อไปอีกไหมคะแบบนี้
กับครอบครัวมีคุณพ่อด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวว่ากันเป็นในในอนาคตไปค่อยๆไปทีละทริปเนาะเพราะว่าปีหนึ่งเราแบบต้องเที่ยวหลายกลุ่มเดี๋ยวเราแบบเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ทั่วถึงเดี๋ยวมีเป็นไฟล์อะไรอย่างงี้อีกก็กดติดตามนะคะ
เออ โอเคค่ะขอบคุณนะคะพี่
ค่ะได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่ะหนูพี่ถ่ายรูปมือถือนี้ลูกครับผมหนึ่งสองสาม
เออถ่ายเปิดด้วยนะ
อ่าพี่บีกล้องหนูต่อหนึ่งสองสามสวยมากขอบคุณครับ
เอาของพี่กันลูกหนูลูกครับผมหนึ่งสองสามค่ะอีกที่หนึ่งครับผมหนึ่งสองสามโอเคค่ะ
เดี๋ยววี insert ข้างหน้าก่อนนะคะวี
ได้
ขอบคุณค่ะ
insert ข้างหน้าก่อน
ได้ได้เลยกำลังจะถ่ายเลยเอาวีทางนี้หน่อยลูกหนึ่งสองสาม
พี่เอกล้องนี้นะครับหนึ่งสองสามครับหนึ่งสองสามครับหัวใจนิดนึงนะคะหัวใจนิดนึงหนึ่งสอง
ขอบคุณค่ะ